หรือว่านี่อาจจะเป็นการปิดดีลมหากาพย์นะโอ้โหสื่อเผยแล้วนะครับบาซ่านะปิดดีลคว้าตัวราฟินญาเรียบร้อย
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
รายงานข่าวจากสื่อนะที่มีชื่อว่าเมลออนไลน์นะโอ้โหอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับเผยนะบอกว่ายักษ์ใหญ่จากสเปนนะเตรียมที่จะคว้าตัวเพลย์เมเกอร์ของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับด้วยค่าตัวนะรวมอยู่ที่ 63 ล้านปอนด์ทั้งนี้บาร์เซโลนานะเป็นจุดหมายปลายทางนะที่ดาวเตะชาวบราซิลนะชื่นชอบมาโดยตลอดแต่จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองนะโอ้โหก็มีทัพสิงโตเมืองครามนะครับกลายเป็นทีมเดียวนะที่ยินดีจ่ายค่าตัวของเขานะอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์นะบวกกับ add-on รวมโบนัสทั้งหมดนะอยู่ที่ 8 ล้านปอนด์ในภายหลังนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เองนะข่าวมันพอมีมูลฟังได้นะผมเพราะว่ารายงานจากสื่อสเปนอย่างสปอร์ตนะบอกว่าบาร์เซโลนานะได้บรรลุข้อตกลงกับลีดส์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วแต่การรายงานนี้จะแตกต่างกันออกไปนะโดยจะจ่ายเงินล่วงหน้านะเป็นค่าตัว 46.5 ล้านปอนด์นะพร้อมกับส่วนเสริมที่เกี่ยวข้องกับฟอร์มการเล่นของราฟินญาที่ตอนนี้นะบอกว่าเจ้าตัวนะโอ้โหก็แฮปปี้สุดๆนะที่ดีลนะลุล่วงจนได้นะครับเขาว่ากันว่าปีกวัย 25 ปีเนี่ยเชื่อว่าการย้ายตามฝันของเขาไปยังแคมป์นูนะสามารถเป็นจริงได้ภายในระยะเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับและความรู้สึกของฝั่งของผู้เล่นในตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็คือโล่งใจมากครับหลังจากที่หลายสัปดาห์ของเขานะเกิดความตึงเครียดความปวดร้าวแล้วก็ความทุกข์ใจนั่นเองนะครับ ซึ่งทางฝั่งเชลซีครับก็แน่นอนนะอาจจะชวดได้ตัวราฟินญาแล้วนะครับแต่ก็ยังมีข่าวดีนะพวกเขากำลังจะได้ตัวนาธานาเก้นะปราการหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมติดตามสเตอร์ลิงแล้วก็หวนคืนสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งครับโดยปราการหลังวัย 27 ปีรายนี้นะครับเคยค้าแข่งกับเชลซีเนี่ยโอ้โหตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งนะครับคือฤดูกาล 2012-13 นะก่อนจะถูกส่งไปให้เรดดิ้งวัตฟอร์ดแล้วก็บอร์นมัธยืมตัวนะครับแล้วก็ซื้อขาดในปี 2017-18 นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ